One eighty.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะเห็นหน้าไม่ชัดหน่อยนะ เราก็ยังเคยนั่งกินปิ้งย่างนะคะ เป็นจริงๆจะบอกว่าปิ้งย่างนี่เหมือนอาหารเกาหลีไม่ใช่นะคะ เป็นแบบเป็นไส้หมูล้วนๆ <laughs> แล้วก็คอหมูย่าง เพื่อนธนาไปได้คอหมูย่างมาน่าอร่อยมาก You guys okay?
Huh?
ผู้ชายเขาเล่นอะไรกันไม่รู้
Experimental category, yeah.
<laughs> หน้าอยู่ในแบบแดดมากเลยมุมไม่ได้นะคะ ขอโทษที แต่จะบอกว่าโหเนี่ย
Oh, we got some structural issues here.
เราก็รอกินนะเนี่ย กรอบหมดแล้วอะ คอหมูย่างค่ะเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเลยอะเจี๊ยบอะ
<chuckles>
จริงๆอะเจี๊ยบอะอยากกินมาสองสามวันแล้วนะ นอนนึกในใจอยากกินคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วแต่ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน เพราะว่าที่นี่มันหาซื้อยากไม่รู้ไม่รู้จักว่าเขาเรียกอะไรเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วมันก็หาซื้อยาก อยู่ดีๆวันนี้เหมือนแบบเขาเรียกอะไร คนมีบุญ
ใช่
เพื่อนธนาซื้อมาสองห่อใหญ่ๆ แถมอย่างแบบหั่นอย่างสวยด้วยนะคะหั่นแบบดีมากเลยอ่ะเขาหั่นมาดีมากเนาะ
อืมสวยมาก อื ม
เนี่ยมาจิ้มน้ำจิ้มแจ่วอืม
อร่อยมากกรึบกรึบกรึบเลยนะอืม
อืม นี่มีเนื้อ
อือฮึ
อืมกรอบมาก
อือฮึ
อืมกรุบมากเลยแต่บางทีเอ๊ะมันต้องแบบไม่ไม่รีดออกมากนะถ้ารีดออกมากไปแล้วมันมันกรอบเหมือนเหมือนเจียวอ่ะ
มันมันกรอบมาก ถ้ามันหนึบหนึบนิด
เนาะ
หนึบมันนะ
น้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บๆเลยอ่ะ
อือหือแซ่บมากเครื่องเต็มมันมันมันเครื่องแน่น
อืมกุ้งตัวเองสุกหมดแล้วอันนี้
ใช่อืม
เสือร้องไห้นะคะเพื่อนๆเสือติดมันไม่อ้วนก็ให้รู้ไปสิคะ <laughs> กินแต่ของมันค่ะ
<chuckles> เสือร้องไห้ค่ะอืมแต่ของมันจ้า
แต่แปลกนะตอนสมัยเด็กๆอ่ะ
อืม
อยู่ที่อุบลนะ
อืม
เราก็กินเสือร้องไห้อะ
อืม
กินแบบบ่อยมากก็ไม่เห็นจะอ้วนนะ
เออ
เด็กเผาผลาญดีมั้ง <laughs> พออายุมากขึ้นนะคะมันก็ไม่ค่อยเผาผลาญกินแล้วก็กลัวเหมือนกันนะแต่แบบมันติดใจแต่นานทีกินปีหนึ่งก็มีหลายหนอยู่
เออ
<laughs> เสือร้องไห้มันๆเลย
อืม
ร้อนด้วยอืม
Oh, that was good, huh?
อ๋อ
Yeah. That
อืม
chocolate, right?
อืม กรอบมาก ดูผักก็น่ากรอบ อันนี้คืออะไรนะ
ซูกินี่
ซูกินี่เหลืองเนาะ ย่าง
กินอ่าลูกซูกินี่บ้านเราไง ลูกบวบลูกแตงลูกอะไร something
อืม
เนี่ยเป็นอ่าผักซูกินี่
คล้าย ๆ แตงเนาะคล้ายแตงเปล่า
ของ เนาะแตง
เมืองไทยมีเหรอ?
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
อืม จะอร่อยเนาะ มันจะหวานๆกรอบเนาะ
หวานมาก เป็นผักย่างไบอันย่าง
อืม เห็ดก็ใหญ่มากนะ เห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรใหญ่
อืม
ๆ แบบนั้นน่ะ เห็ดใหญ่มาก
อ่า อะไรวะอ่าอะไรล่าล่า something
เหรอ นี่
<laughs> นึกชื่อเห็ดไม่ออก
เห็ดใหญ่แบบนั้นเราเคยเห็นเขาเอาไปย่าง แล้วเขาก็ทำเบอร์เกอร์
อ๋อใช่อ่า
เขาเรียกเอาเนื้อไว้ข้าง
Portobello อะไร something อ่ะ
ใช่ใช่ ๆ มันใหญ่มาก
มัน ชอบมากนี่เป็นคนชอบกินเห็ดเห็ดทุกชนิดชอบแล้วแบบยิ่งอันเนี้ยนะ
อืม มันใหญ่อะ
เห็ดอันเนี้ย
เนื้อเน้น ๆ เลยนะ
เห็ดย่างค่ะเพื่อนๆเห็ดยักษ์ย่างอร่อย
มันจะใหญ่มาก แล้วเราก็มาหั่นซอยเนาะ
อืมหวานอะ
เราเคยดูในไอ้ของฝรั่งที่เขาทำรายการนะ
มาทำเบอร์เกอร์ใช่อร่อย
เบอร์เกอร์ ใช่ เขาทำแทนขนมปัง
ใช่ไหมเพราะมันเป็นแบบเท่าฝ่ามืออย่างนี้เลยอะ
อืม ใช่ๆ
ใหญ่มาก
ใช่ เดี๋ยวครั้งหน้าอยากลองทำดู เอาไปย่างแล้วก็ทำ ทำไอ้ ไอ้ตัวอะไรนะ บะ ไอ้อะไรนะ เนื้อมันอะไรนะ
อืม
เขาเรียกอะไรนะ
เนื้อเบอร์เกอร์
เออ
เอาอันนี้เป็นอ่าเหมือนแบบเป็นไอ้นี่มันใช่ไหม
ใช่
เออเนาะ
อืม
Babe, can I steal you quick? I'll steal I'll steal him just minute. I just need your help. Not not yet. After. Can you come <laughs> Can you come here quick? อันนี้เสือนะคะ
อืม
อันนี้เป็นหมูติดมันหมูสามชั้น อันนี้ธนาได้นี่มา
อืม
อะไรนะ คอหมูย่างโอ้โหแบบของที่ตลาดเกาหลีใช่ป่ะ
ใช่คอหมู อืม อ๋อญี่ปุ่นญี่ปุ่นอืม
มันหั่นญี่ปุ่นเหรอมันหั่นมาดีมาก อันนี้เนื้อเสือหมัก แล้วก็กินปิ้งย่างกันค่ะ
ดูสิ
อุ้ยดู
นี่คอหมู
ดูคอหมูย่างก่อน
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
กรอบ นี่ไส้
ไส้
กรอบ
<laughs> ไอ้พวกนั้นไม่ค่อยกินไส้หรอกเรากินปอด
นี่ ๆอันนี้ไส้อ่อน ไส้อ่อน
อันนั้นอ่าไส้ตัน
ไส้ตัน ไส้ตัน
แล้วก็หมูมัน
หมู มันมันหมูใช่ไหมสามชั้นสามชั้น
นะ มันก็นั่นเลยสามชั้น
เนี่ย โชว์นี่
อุ้ยตัวเองอันนี้สามชั้นน่ากินมาก
อืม
อ่าต้องโชว์น้ำจิ้มแจ่วเลยเบ๊
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วอืม
ของธนา ของเพื่อนเจี๊ยบน่ากินกว่านะน้ำจิ้มอืม
เนาะ ดูดิ น้ำจิ้มแจ่ว
<chuckles>
อืมอ่าตัวเต็มโชว์ไหม
อืม
เอาแต่ตรงปากมันหรือจะเอาเต็มหน้า
หอม <chuckles>
โอ้โหงับคำใหญ่มาก
มัน
แล้วก็มีนี่ด้วย หมูอบ เยอะมากเลยเนาะ วันนี้เรานั่งกินปิ้งย่างนะเอ่อคอหมูย่าง อันนี้คอหมูย่างนะคะ ตื่นเต้นมากเลยเพื่อนธนาไปได้มา แล้วก็มีไส้ใหญ่อ่ะคุณเพื่อนช่วยช่วยช่วยพลิกไส้ใหญ่หนูหน่อยนะ แล้วก็มีกุ้งย่าง
อืมไส้ใหญ่นะจ๊ะเห็นไหมกรอบ
นะคะ เนี่ย อันนี้ไส้ใหญ่นะคะ อันนั้นนะ โอ้โห จะต้มอย่างดีเลยเปื่อยมากดูดิ
อืม
แล้วก็อันนั้นเอ่อเป็นคอหมูย่าง
นี้
อันนั้นไส้ตันบ้านเรานะคะเก็บต้มแล้วเอามาย่างนะ
ไส้ตันไส้ตัน
วันนี้ แล้วก็มีเนื้อเสือ อันนี้เสือร้องไห้นะคะเพื่อนๆ
อืม นี่คอหมูย่างคอหมูย่าง
อันนั้นคอหมูย่างดูกรอบมาก
อืมคอหมูย่างกรอบ
น่ากินมากเลย แล้วก็ อันนี้เป็นของสดที่เรายังไม่ได้ย่างนะคะ นี่ก็เนื้อเสือร้องไห้แบบบ้านเราเลย ของพี่เจี๊ยบ เป็น ไส้ใหญ่กับไส้ตันนะคะเพื่อนๆอันนี้ แล้วก็ปิ้งย่างกันหลังบ้านวันนี้เป็น holiday ของฝรั่งเราหยุดกัน เราหยุดกัน <laughs> เราหยุดที่ไหนเขาหยุดเราไม่ได้หยุด เราไม่ได้ทำงานนี่ก็กุ้งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เทโดนะคะ แล้วก็นี่เพื่อนๆต้องดูน้ำจิ้มแจ่วสุดยอดมาก นี่คือจิ้มแบบคนไทยค่ะ ไม่ใช่เกาหลีแล้วนะคะ ตอนนี้ อาหารคนไทยกินค่ะ แล้วก็ คุณพี่ไบรอันเขาทำฮอทดอกฝรั่งนะคะ ในน้ำแยมขวดนะคะ ใช้แยมเป็นขวดๆของฝรั่งนะ พี่ไบรอันทำน่ากินมาก แล้วก็อร่อยขอบอกว่าอร่อยจริงๆ เป็นฮอทดอกที่เขาเชื่อมในน้ำแยมนะคะ เพื่อนๆนี่เป็นอาหารฝรั่งที่ไบรอันเขาทำ แล้วก็ มีฮอทดอกฝรั่งเหมือนเดิม Bratwurst เป็นฮอทดอกนะคะ แล้วก็ เขาย่างซูกินี่ใช่ไหมอันนั้น แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีเห็ด โอ๊ย อาหารเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีพริกที่พี่ไบรอันเขาหั่นแล้วเขาใส่ seasoning ใส่แบบ เดี๋ยวแป๊บนึง เขาใส่เครื่องปรุงแบบฝรั่งฝรั่ง basil หรือว่า seasoning salt pepper นะคะ อันนั้น สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแขกมากินข้าวที่บ้านนะคะ มากินปิ้งย่าง นั่นคืออะไรคะเพื่อนที่กินไปเนี่ย
อืมคอหมูย่าง
คอหมูย่างกรอบมาก
อืม อืม
เพื่อนธนาไปได้มา โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้กินกันเนาะ
อืม อืมอืมโชว์ให้ดู
เนี่ย
คอหมูย่างแบบกรอบๆนะ
อืม เออ น้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ
อืมอืมอุ้ยร่วง
เนี่ย แต่แดดนิดนึงวันนี้ หลังนั่งหลังบ้านวันนี้อากาศดีมาก
แต่น้ำจิ้มแจ่วนั้นแซ่บนะรสแซ่บอืม
เนาะ อืม ได้ได้
อร่อยมากแล้วก็อืม
เนาะ อุ๊ย นี่ต้องขยายดู
อืม
อันนี้ไส้ใหญ่นะคะ
กรอบ
อื้อหือ
ไส้ใหญ่
คนถ่ายน้ำลายไหลค่ะ น้ำลายหก
อืม
แดดเนาะมันแสงมันแดดเออมันมีแดดโหยไส้ใหญ่ กินแล้วแบบฝรั่งกลัวค่ะเพื่อนๆนะ
อืม
Thank you. Yeah, very, they look very happy.
At the game today, yeah, yeah,
Yeah.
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 Yeah, they look so cute.
Did the A's win or you don't know yet?
I don't know. She just sent me that.
Thank you, babe. So um can you come tell me quick, please?
<laughs>
ไม่จบไม่จบ
Thank you so much.
I'm gonna show off what what is that called again, the mushroom? What kind?
Port- Portobello.
Portobello. ออกเสียงไม่ได้อ่ะ Portobello.
Yeah.
Portable.
And um what what's the holiday for the American here?
Memorial Day.
Memorial Day. Memorial Day ค่ะเพื่อนๆโทษนะคะ ต้องให้ฝรั่งมาช่วยเพราะว่าออกเสียงไม่ถูกเหมือนแบบ Mom- Memorial Day <laughs> อะไร
Memorial Day, yes.
นะ วันนี้เป็นวันหยุดของของที่เมืองนอกนะคะเพื่อนๆทุกคนก็เขาก็จะกินแบบเหมือนส่วน
Yeah, I'm surprised for for this day.
มากก็จะสังสรรค์นะนะ คือสังสรรค์แล้ว
อืม
ก็
I
Do you like I P A?
พบปะสังสรรค์กินปิ้ง
well, I've had a bunch of I P As there, right?
ย่างทานอาหารฝรั่งอะไร
I mean, obviously lager and than some of the other
กันแบบนี้วัน หยุดที่นี่นะคะ
Right.
ones that we see, but
ก็ เลยอยากจะมา ลงคลิปแบบสั้นๆมีเพื่อนธนา
I had never seen this one before or whatever. I said, oh, what the heck?
แล้วก็แฟนธนา
But
แล้วก็เจี๊ยบ แฟนเจี๊ยบ
it was a little bit more than some of the other I P As, only a dollar or something, you know, for
แล้ว ก็เด็กๆ ลูกๆแค่นั้นนะคะวันนี้ เราก็ทำกันอะไรกินปิ้งย่าง อย่างที่ เห็นง่ายๆนะคะกิน
six pack or whatever. But I thought, let's try it and see.
ไส้กินคอหมู ย่างกุ้งย่าง
You want one of these? There's
มีแต่ของ
แล้วก็
one in there.
มัน
มีแต่ของมันๆจริงๆแล้วว่าแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ แล้วยังไง
Or uh,
ขอจบคลิปนี้ไป enjoy อาหารกับเพื่อนๆก่อนแล้วเจอกันคลิป
they're they're okay. I yeah.
หน้านะคะขอบคุณมากค่ะ
Any any more though, I I'll, I'll drink this.